ครับวันนี้พอจะมาค่ายลูกเสือ
ทำอะไรนะ
ค่ายลูกเสือครับ
ขอค่ายลูกเสือเหรอ
โชว์ฟาแฟนแฟมิลี่เย้ อันนั้นคือด่านแรกนะครับ โอ้ โหด่านแรก ด่านแรกไม่น่าน่าจะยากแล้วครับด่านนี้น่าจะยากแล้ว
ด่านนี้ให้ทำอะไรครับ
ให้ถ่ายรูปแบบแบบไม่มีมือเลยครับ ไปดูกันเลยครับ
วานเดินไปสิ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค ไปพาไปดูสิ
ได้ไหมครับ
ไป
ได้ไหมครับ
ไม่รู้ยังไม่ได้ดูเลย ต่อไปไปไหน
ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมครับ
อันนี้คืออะไรคะ
แล้วบิดครับ
Rabbit นะคะ เป็น Rabbit Family ใช่ไหมครอบครัว Rabbit หนึ่งสองสาม โอเค
ไปด่านต่อไปกันโอ้กระต่ายบ๊ายบาย ว้าว
อันนี้คืออะไรคะ นกฟลามิงโก้ใช่ไหม อ่าหนึ่งสองสาม ผมไม่หล่อเท่เลยอ่ะ
นกนี่น่ะ
หนึ่งสองสามโอเค
แอร์ก็ไปติดต่อไปเลยครับอันนี้คือ หมู่บ้านสตาร์เพชรนะครับ
อะไรนะ
เลยนะครับ
หมู่บ้านอะไรนะ
หมู่บ้านสตาร์เพชร
สตาร์เพชรสตาร์เพชรเอ้ยฟ้าเนี่ยทำอย่างนี้สิ
นี่ครับหมู่บ้านสตาร์เพชรแต่บ้านได้
เขียนว่าอะไร
ว่าอะไรครับ
เขียนว่าอะไรครับ กออะ
กะ ไข่กะทิ กะทิครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกะทิใช่ไหม
แต่แต่แต่
โอเค
เอาข้างในนี้ใครเข้ามา
อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ต้นไม้ หนึ่งสองสาม <laughs> ท่ากลัวเหรอ
ครับพี่ครับ
ทำท่ากลัวเหรอ หนึ่งสองสาม <laughs> น่าสงสารนะ
มาครับต่อครับ อาจี
ทำดีๆ
โอ้ พ่ออะไรอะครับ
เป็นอะไรละอองน้ำไม่ใช่เหรอเขารดน้ำต้นไม้ไง หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน
จ้าแล้วน้ำก็น้ำแต่ครับ
อันนี้คือด่านต่อไปใช่ไหม เอาหันมาอธิบายก่อน
รอดแล้วนะ
อันนี้คือด่านอะไรไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ด่านนี้ให้ทำอะไรอะครับ
ต้องปีนถ้าตกน้ำคือแพ้ครับ
อ๋อ ต้องเดินห้ามตกน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค พร้อมหรือยัง
พอนะครับ
ไป
ไปฝั่งไหนอ่ะ นี่เหรอแล้วแล้วก็บังกลับมาที่เดิม ใช่ไหม
ลองดูทางก่อนสิ
เอามาพี่
เดี๋ยวสิ ตรงนั้นเดินได้เหรอ
อันนี้เราไปกลับมาที่นี่ก่อนนะต้องมา ทางนี้นั่นแหละที่ไฟตกน้ำอ่ะ
อ๋อฟ้าตกไปแล้วรอบนึงเหรอ
ใช่ทีนี้นะ
ระวังตกอ่ะ ได้เหรอฟ้าเห็นว่าหินมันเล็กอ้ายเปียกแล้ว นี่เฮียนว่าแล้ว นู่นไปเดินฝั่งนู้นดีกว่า
ต้อง เดี๋ยวพ่อเราอีกสองรอบนะคะ อีกสองรอบนะ
นี่ไงเนี่ยฟานเดินตรงนี้ห้ามตกหินด้วย
ฮะ
ตรงนั้นนะห้ามตกหินนะ
ดูครับแล้วก็ หมดแล้ว โอ้ ไปทางไหนต่อครับ
แล้วแต่ครับ ทางไหนก็ได้
ต่อครบชนะยังอ่ะ
ชนะอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ครบรอบยังอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาจะตามสุดท้ายครับตรงนี้เลยครับ
เว้ยเฮียนว่าตรงนี้ไม่ได้ฟาน
ยากนะครับตรงนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่า
ไม่เอา
เอา
เดี๋ยวตก
แล้ว
เดี๋ยวหินเขาพัง เอ้ย เดี๋ยวหินเขาพัง
อืมอะไรอ่ะเมื่อกี้ดาบติดอยู่ดาบติดอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะไปไปรอบรอบเดียวนะ
แค่หนึ่งสองสาม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่ช่องน้องฟ้าเช็ดก็ ถ้า มามามาถ่ายอย่างนี้